สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม ศึก พี พี ที วี เกียรติเพชร sks Super Fight ประจำวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยช่อง พี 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 ที วี สามสิบหก HD ก็ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร คุณอู๊ดอุดร พร้อมทีมงานเกียรติเพชร ก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์ ชนกับขุนพลออุดอุดร ที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองมนพระการเดชรัตน์ เจอกับสิงห์ชุมพล นออนุวัฒน์ยิม ที่พิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สามมหาหิน เพชรเกียรติเพชร เจอกับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สี่คู่เอกประจำวันนี้ สิงห์ดำกาแฟโฟกัส เจอกับเพชรกล้าอินไฟสไตล์ที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึก พี พี ที วี เกียรติเพชร sks Super Fight ทั้ง สี่ คู่ เช่นเคยครับ หมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยบ้านนอกก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี เค สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เค สองสี่ แอท พี เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง สิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์ ชนกับขุนพลออุดอุดร สิงห์ปืนใหญ่อายุ ยี่สิบสี่ จากนครราชสีมา ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบสาม กิโลกรัม ก็ชกมาแล้วประมาณร้อยกว่าครั้งนะครับ ซ้อมที่เกียรตินครชน ชลบุรี เป็นมวยซ้ายเดินเปิดเกมปั้มรัดฟัดตี เหลี่ยมเข่าเก๋าเกมนะครับ อาวุธหนักแรงบูดุดัน แต่ว่าหายไปนาน ฟอร์มก่อนหายไปก็มีชนะคะแนนยุทธการ รองโจ้เทศบาลตำบลสตึกที่ศึกก้าวมวยดีวิถีไทย ชนะคะแนนประกายทองทอธารยานที่ศึกจิตเมืองนนท์ ล่าสุดแพ้คะแนนวันพเด็จ ลูกสวนออโต้อาวันที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี หกหก ก็จนถึงวันนี้ก็พักไปประมาณ เจ็ด เดือนครึ่งนะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ขุนพลออุดอุดรอายุ สิบแปด จากภูเก็ตส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ หกสิบสอง กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ หกสิบ ครั้งนะครับซ้อมที่สิงห์ป่าตองจังหวัดภูเก็ต เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง ดักเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านตั้งรับจับทางรอโต้รอบวก ฟอร์มสามครั้งล่าสุดก็มีแพ้คะแนนคทาเพชรสิงห์มาวินที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนแดนกาหลงสอเดชพันธ์ที่ศึกสิงห์ป่าตอง ล่าสุดชนะน็อกยกสองซีต้าชอโชคอำนวยที่ ศึกมวยไทยเกียรติเพชร คู่นี้ก็ต้องบอกว่านอกกับในซ้ายกับซ้ายไฟเตอร์เจอฝีมือนะครับ แดงสิงห์ปืนใหญ่เป็นรุ่นพี่เก๋าเกมอาวุธหนักแรงทุกลูกต้นๆนี่มีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนเลย ส่วนน้ำเงินขุนพลออุดอุดรรุ่นน้องได้สูงได้ลอยดักสาดแข้งดักถีบดักแทงสภาพร่างกายดีกว่า ต้นๆนี่ทำให้โดนนับไม่โดนน็อกไปปลายจะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้าย ดักเตะซ้ายต่อยซ้ายเบียดเอาชนะรุ่นพี่สิงห์ปืนใหญ่ ได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้น้ำเงินครับขุนพลออูดอุดรเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ต่อที่คู่ที่สองเลยครับมนพระการเดชรัตน์ หรือว่ามนพระการสิทธิเพชรฉลูกัน ก็เจอกับสิงห์ชุมพลนออนุวัฒน์ยิมร้อยปอนด์เท่ากัน มุมแดงเพชรพระการขออภัยครับมนพระการอายุสิบหกจากบุรีรัมย์ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆสี่สิบเอ็ดกิโลกรัม ชกมาแล้วประมาณห้าสิบครั้ง ซ้อมที่เดชรัตน์นะครับเป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางได้เดินเป็นอาวุธหลากหลายปลายมั่นคง สามไฟหลังก็มีชนะน็อกยกสี่จอมโบสิทธิสกุลเถาที่ตะวันนาบางกะปิ แพ้คะแนนยอดเพชรโทกระเป๋าลิงกี้ที่จังหวัดสุรินทร์ ล่าสุดแพ้คะแนนเตโชสอเดชพันธ์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ครับมุมน้ำเงินสิงห์ชุมพลนออนุวัฒน์ยิมอายุสิบหกจากสุรินทร์ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆสี่สิบสองกิโลกรัมก็ชกมาประมาณสามสิบแปดครั้ง ซ้อมที่นออนุวัฒน์ยิมชลบุรี เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางรอโต้รอบวกเหลี่ยมจัดจ้าน ซ้ายหน้าดี ครับฟอร์มสามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนยอดเพชรโทกระเป๋าริงกี้ที่เวทีมรังสิต ชนะคะแนนทานศิลา เพชรภูผาที่เวทีมรังสิต แล้วก็ย้ำแค้นเอาชนะคะแนน ทานศิลาเพชรภูผาอีกครั้งหนึ่งที่เวทีมรังสิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ด ที่ผ่านมาก็หยุดไปประมาณห้าเดือนครึ่งนะครับ ครับทั้งคู่นี้อายุ สิบหก ปีเท่ากัน แดงมนพระการเดชรัตน์ได้สูงได้ลอยแต่ว่าเวทปล่อยๆน้อยกว่าหนึ่งโล ส่วนน้ำเงินสิงห์ชุมพลนอนุวัฒน์ยิม วันนี้ถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับ ที่ข้ามฟากมาจากทางศึกเพชรยินดีนะครับของเสี่ยโบท ฝีมือตั้งรับจับทางรอโต้รอบวกเหลี่ยมเชิงดี ต้นๆน่าจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าปลายๆผมมองว่า มนพระการจะอาศัย รูปร่างที่ได้สูงได้ลอยกว่าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะ สิงห์ชุมพลได้ท้ายๆครับ คู่ที่สองผมให้แดงครับมนพระการเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ต่อที่คู่ที่สามเลยครับคู่รอง มหาหินเพชรเกียรติเพชรหรือว่ามหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ ชนกับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากัน มุมแดงมหาหินอายุ ยี่สิบห้า จากยโสธรส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณร้อยครั้งซ้อมที่เพชรเกียรติเพชร เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีเหลี่ยมเข่าเก๋าเกมปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์มห้าไฟล่าสุดชนะสองแพ้สาม สามข้างหลังก็มีแพ้คะแนนทหารเอกนายกเอทัศลาที่วันลุมพินี แพ้คะแนนธีระเดชช้างนครศรีที่ช่องเจ็ด ล่าสุด ชนะคะแนนทหารเอกนายกเอทัศลาที่ช่องเจ็ด เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนปีหกเจ็ดที่ผ่านมาก็หยุดไปประมาณสี่เดือนครับ ส่วนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่อายุสิบเก้าจากจังหวัดตรังส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลกรัมก็ชกมาประมาณห้าสิบครั้งซ้อมซี่สอเดชพันธ์ เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคมตั้งรับจับทางโรโต้รอบวก ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยกสามเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ช่องเจ็ด ชนะคะแนนธีระเดชช้างนครศรีที่ราชดำเนิน ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ช่องเจ็ด เมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ด ก็ประมาณ พักไปประมาณห้าเดือนกว่าๆนะครับ ครับ คู่นี้ก็ต้องบอกว่านอกกับในซ้ายกับขวาทั้งคู่นี่เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนปีหกห้านะครับ ที่ราชดำเนิน วันวิเศษลูกบ้านใหญ่เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนลงมา วันนี้มหาหินได้โอกาสแก้มือล้างตานะครับ มหาหินนี่เป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกดีกว่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี ส่วนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ได้สูงได้ลอยน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าสองโลนะครับดักเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกฟันอันตราย ส่วนผมมองว่าน้ำเงินวันวิเศษลูกบ้านใหญ่จะอาศัยเหลี่ยมมวย เหลี่ยมมวยทางซ้ายดักเตะดักถีบดักแทง จะเบียดเอาชนะมหาหินเพชรเกียรติเพชรได้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมให้ วันวิเศษลูกบอลใหญ่เป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ต่อที่คู่ที่สี่ครับคู่เอกประจำเสาร์นี้ สิงห์ดำกาแฟโฟกัสเจอกับเพชรกล้าอินไฟสไตล์ที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่ากัน สิงห์ดำอายุยี่สิบสองจากนครราชสีมา ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปดกิโลกรัม ก็ชกมาประมาณแปดสิบครั้ง ซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านตั้งรับจับทางโรโต้โรบวกเก๋าเกม ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเพชรแสนสุขชดบางแสนที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ชนะน็อกยกสองเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ช่องเจ็ด ล่าสุดพลาดท่าแพ้น็อกยกสามไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนน้ำเงินเพชรกล้าอินไฟสไตล์อายุยี่สิบเอ็ดจากบุรีรัมย์ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆหกสิบกิโลกรัม ก็ชกมาประมาณเจ็ดสิบครั้งซ้อมที่ เอฟ เอ Group เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรง ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนมหาสมุทร เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีที่ราชดำเนิน แพ้นอกยกสี่ โปเยแอดสันปะตองที่ราชดำเนิน ล่าสุด ชนะนอกยกสองแสนวลิต ซุปเปอร์เล็กมวยไทยที่ช่องเจ็ดสีครับ คู่นี้เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีหกหกที่ช่องเจ็ด ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ ครับรูปเกมก็นอกกับในซ้ายกับขวา สิงห์ดำนี้ดักสัตว์แข้งดักถีบดักแทงเพชรกล้าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตี สู้กันดุเดือดพลิกไปพลิกมา จบยกห้านี่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายชนะ กรรมการก็ ชูมือให้สิงห์ดำนะครับเป็นฝ่ายชนะ แบบคาใจของฝ่ายเพชรกล้าเขาจึงต้องมีวันนี้ครับ เจอกันวันนี้ที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ สำหรับผมมองว่ารูปเกมการต่อสู้ก็คงจะเป็นเหมือนเดิมครับ สิงห์ดำดักสาดแข้งเพชรกล้าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตี ผมยังมองว่าสิงห์ดำ กาแฟโฟกัสนะครับ จะอาศัยเหลี่ยมมวยทรงมวยที่ดีกว่า เบียดเอาชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับผมให้สิงห์ดำเป็นมวยรักมวยชอบระดับ สี่ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึก พี พี ที วี เกียรติเพชร เอส เค เอส ทั้งสี่คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี เค สองสี่ มวยพักยก พี เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เค สองสี่ แอท พี เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปเมื่อรักมวยชอบศึก PPTV เกียรติเพชร sks Super Fight ประจำเสาร์นี้ คู่ที่หนึ่งผมให้น้ำเงิน ขุนพลออุดอุดรเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่สองให้แดงมนพระการเดชรัตน์เป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว เชียร์เจ้าบ้านมีชัยไปกว่าครึ่ง คู่ที่สามให้น้ำเงินวันวิเศษลูกบ้านใหญ่เป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไป คู่ที่สี่ให้แดงสิงห์ดามกาแฟโฟกัสเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว เหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยดีกว่าครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้ครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ กีฬามีแพ้มีชนะ ถ้าไม่ชอบก็ดูประกอบด้วยสายตาตัวเองแล้วค่อยตัดสินใจครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ